ครับสวัสดี FC ทุกคนนะครับผมอ้าว แนวทางฮานอยเมื่อวานเข้าแค่นอยเดียวเนาะ47 <laughs> เข้าแค่47นะงวดนี้เล่นอะไรดี สำหรับวันนี้เนาะแนวทางของวันนี้ผมให้ลุ้นไปที่ ฮานอยวันที่28เอามาดูเลขในตารางกันก่อนเนาะ เลขในตารางผมให้ไปที่6 7 8แล้วก็4 5นะ ตัวเลขแค่5ตัว6 7 8 4 5ชุด2ตัวก็จะมี6 4 6 5 6 6 6 7 6 8แล้วก็7 8นะผมจะเน้น6อ่ะ6 4 6 5 6 6 7 6 8 7 8ชุด3ตัว ชุด3ตัวผมให้ไปที่4 6 8กับ6 6 7เนาะ ชุด2ตัวผมก็จะชอบ6 7 6 7 6 8เนาะโอเค นอกนั้นก็ตามอัธยาศัยไม่แน่อาจจะมาเบิ้ล6 6 6 7 6 8อันนี้คือชุด3ตัว4 6 8 6 6 7ก็ขอให้ปังก็แล้วกัน ผมก็จะเน้น3รอบนะพิเศษปกติ VIP ถ้าใครจะเล่นตั้งแต่เฉพาะกิจเลยก็แล้วแต่เนาะ แล้วมีอีกแนวทางหนึ่งก็คือหวยลาวเฉพาะกิจนะวันนี้ผมเอาหวยลาวเฉพาะกิจมาฝาก หวยลาวเฉพาะกิจช่วงนี้ผมรู้สึกว่า แนวทางจะมาดีนะครับ หวยลาวเฉพาะกิจจะ ออกช่วงไหน ช่วง 21.00 นะช่วง 3 ทุ่มนะ ก็ไม่แน่ใจบางเว็บเรียกอะไร แต่ผมเห็นเป็นลาวเฉพาะกิจเนาะ ผมดูแล้วนะทางมัน 4-5 วันแล้วมันเข้ามาดีมากเลย อ้าวผมก็จะให้ไปนะเผื่อใครสนใจนะลาวเฉพาะกิจช่วง 3 ทุ่มนะ บางเว็บก็มีลุ้นเนาะถ้าใครสนใจก็ผมให้ไปที่นี่นะ ตัวเล็กไม่เยอะด้วยแล้วผมก็ จิ้มประจำเนาะ <laughs> รู้สึกว่าแนวทางมาดีนะ61 62แล้วก็71 72 4ตัวเน้น4ตัว ตัวรองของผมให้ไปที่74นะ74อ่ะให้แค่5ตัวพอเพราะว่ามันมีอะไรนะ64 64เมื่อวานออกไปแล้วนะ เมื่อวานเราเฉพาะกิจออกอะไร เมื่อวานออก5 3 2 4 6 5 3 2 4 6เนาะเมื่อวาน ก็เขาจะใช้ตัวนี้เป็น2ตัวล่างแล้วก็นี่3ตัวบนก็คือ3ตัวนี้ข้างหลัง2 4 6เมื่อวานออกบนเนาะล่างก็คือ32นะเมื่อวานไม่ใช่53นะ เราใช้ตัวเลข4ตัว32คือล่างเหมือนหวยลาวเนาะธรรมดานั่นแหละ วันนี้ ที่จริงมันมี4664ที่มันนี่ด้วยแต่ผมไม่ให้นะเพราะมันออกไปแล้ว ก็จะเด่นอยู่4ชุดนะ เด่นอยู่4ชุดไม่รู้ว่าตัวไหนจะมานะ61 62 71 72อันนี้คือเด่น เด่น เน้นล่างด้วยนะ ดูที่ผมเขียนไว้นะ เน้นล่างนะ ตัวเด่น เน้นล่างกันบน เน้นล่างย้ำว่าเน้นล่าง รองตัวนี้74 74จะเน้นบนกันล่างนะผมเน้นบนนะ74เน้นบน ตัวรองคือเน้นบนกันล่าง74 47กลับตัวด้วยนะ มันตัวเลขไม่เยอะนะ5ตัว นี้เน้นล่างสูตรของผมตัวนี้มันจะเข้าล่างมาบ่อยเมื่อคืนก็เข้าล่างตรง32แล้วตัวเลขมันไม่เยอะด้วยลาวเฉพาะกิจช่วง3 ทุ่มนะ นะผมให้เน้นล่างไปแล้วก็กันบนไว้นิดนึงกลับตัวด้วยนะ61 62 71 72แล้วก็ลองที่74อันนี้คือเน้นล่างตรงๆ4ตัวไม่ใช่ตรงๆกลับตัวด้วยสิ4ตัวนั้นเน้นล่าง อ่ะขอให้ปังก็แล้วกันเนาะ เผื่อ ใครจิ้มแล้วเฮงๆได้มีตังเที่ยวปีใหม่กัน ก็ วันนี้พิเศษแนวทางฮานอยเอาลาวเฉพาะกิจมาฝาก ลาวสตาร์ไม่นิ่งผมเลยไม่ลงนะลงแค่ อันนี้ก่อน แต่ถ้าใครสนลาวสตาร์ผมว่าอาจจะเป็น87 86 96 97นะ4ตัว <laughs> ลาวสตาร์ โอเคนะครับผมสำหรับวันนี้ก็มีแนวทางมาฝาก แค่นี้ตอนเย็นเดินทางกลับบ้านแล้วผม แอดจะกลับบ้านนอกแล้วเด้อ ไปเที่ยวปีใหม่ อ้าวรักษาสุขภาพด้วยนะครับผมปีใหม่ก็น่าจะหนาวแต่ก็ไม่เท่าไหร่เนาะรู้สึกว่าจะไม่เท่าไหร่ สำหรับวันนี้ เฮงๆปังๆทุกคนนะครับสวัสดีครับ